ด่านแมคเคิลอีกแล้วเหรอ
สวัสดีไมเคิล
ไอ้เชี่ยพี่เคนตั้งแต่ผมทำคลิปไอเด็กหัดจุกมา2คลิปแล้วนะเว้ยผมได้แต่ด่านไมเคิล
เฮ้ยอยู่กู
ตัวอะไร
ตัวอะไรวะ ตัวใหม่เหรอเนี่ยเอ้ย
ซิโนไบต์เหรอ
เจียนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
เจียนเจียนเจียน
ออริเจียน
เจียนเอ๋อด้วยไอ้เหี้ยคนเนี้ย
โอเคพี่เล่นเลยนะพี่เล่นเลยนะ
ทั้งวันอะ ทั้งวันอะมึงจะไล่อย่างเงี้ย ไล่อย่างกาวอะ
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
อะไรอะมันไม่ใช่กาวกีฬานะน้อง
โดนจิ้มมาจึกหนึ่ง เฮ้ยแต่มันเอา add-on นี่มาป่ะน่ะทำไมเกรดมันลดไวจังวะ โหเพื่อนปั่นแตก พี่เคนอยู่ไหนพี่เคนพี่เคนอยู่ไหนอยู่ไหน
ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม อยู่กูอยู่กูอยู่กู ปากหน้าแตก
โอเค ปีไม้ระดับหมอลำนะ
อ้าวอ้าวลอกเปไม้นะวนเป็นปีนะเล่นไม้ทีโดนบทนะเล่นไม้ทีโดนบท
โอเคโอเค วนเป็นปีมาโวนะ
ปาก
วนเป็นปีมาโวแล้วก็เสร็จไปเครื่องหนึ่ง
สองแผ่นสองแผ่นหนึ่งเครื่องไม่คุ้มว่ะต้องเล่นอีกว่ะ
โอ้โห2แผ่น1เครื่อง คุ้มอยู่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  หรือเปล่าไม่รู้นะ
คุ้มคุ้มมันไม่เอาแล้วมันทิ้งแล้ว
ผมเอากุญแจกับ offering เอ้ยกับ add-on ตาดำมาด้วย
มันทิ้งมันทิ้งมันทิ้งมันไม่ไหวว่ะ
ทิ้งเหรอ
มันเจอตึงว่ะมันไม่ไหวเออมันไม่ไหวมันไม่ไหว
ทำไมมันเดินแบบนั้นอ่ะ
ไม่รู้มันเออ ไอเตอร์เตอร์มาช่วยหน่อยดิอยู่กลางอ่ะ กลางแบบเลย ตรงบ้านยายพร ตรงกระบะตรงกระบะกระบะบ้านยายพร
แป๊บนึงนะผมอยากจุกว่ะแต่มันไล่เพื่อนไปแล้ว
มาช่วยก่อนมาฮิวก่อน
กำลังไปกระบะบ้านยายพรใช่ปะ ตรงนี้ปะวะกระบะไหนวะไอ้เหี้ย
มีคนซนอยู่เนี่ย เนี่ยกูซนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ได้อะไรอ่ะไฟฉาย อยู่นิ่งๆดิ
<laughs> ปั่นเครื่องหน้านะ
ได้โหเพื่อนไม่โปรลีกเลยว่ะ
กูมีโบนะงั้นมึงปั่นไป
มาหาใครเอ่ยฆาตกร
มาอ้าวหมดหมดหมดอ้าแล้วมันอ้าแล้ว
โอเคมัน
มันอ้าแล้วมันอ้ามันอ้า
หน้ามืดมันหน้ามืดตามัวมันหน้ามืดตามัว
เทคนิคระดับโปรลีกป้าหน้าแตกไอ้ควาย
โอเค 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 หน้าสะเทือนดังภาพภาพเลยนะ
เออกูสัญญกรรมดั้งให้มันแล้ว
มันใส่หน้ากากอะหน้ากากแตกมันปะน่ะ
อ้าวิ่งติดไอ้เหี้ยไม่ได้ดูเลย
โอเค โดนจิ้มไปจึกหนึ่งนะโดนจิ้มไปจึกหนึ่ง
หลอกไฟอะไร หลอกไฟ หลอกไฟชี
โอเค
ตีไกลแบบบลูทูธ
โอเค เสร็จนะเสร็จนะเสร็จนะ
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
เสร็จนะเสร็จนะเสร็จนะ
มันไปทาง มันไปซ้ายมันไปทางมึงไปทางมึง
รู้เรื่องรู้เรื่องเห็นแล้วเห็นแล้วมันวิ่งเข้าบ้านจุกเด็ก เฮ้ยมันมาหาผมมะเนี่ยมันวิ่งติดต้นไม้มันวิ่งติดต้นไม้มันกลับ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 
หิวเลยเพื่อนหิวเลย
มันเล่นแบบรัดกุมมันเล่นแบบรัดกุม
มันมา
มันรัดกุมมันรัดกุมมันรัดกุม
รัดกลุ่มรัดกลุ่มเขาไม่ซ้ำนะไม่มีคำว่าซ้ำมีแต่รัดกลุ่มนะ
มันรัดกุมมันรัดกุม เพื่อมีโบนแล้วถามมา
อันแน่ เอาหลงหลงหลงเอ้าเฮ้ยบลูทูธ
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยโดนตีแบบระดับเยพร ดูนะมันวิ่งขึ้นมาบ้านเปล่า
ฆาตกรเล่นรัดกลุ่มนะรัดกลุ่มมากเลยนะไปที่บ้านนะ ไปถึงบ้านแล้ว
ขึ้นมา
ไม่เคย
มันจิ้มใครก็ไม่รู้อ่ะ
มันรอจิ้มเพื่อนอยู่เพื่อนวนอยู่ มึงต้องมาเองแล้วล่ะ ครับโง่ด้วย ต้องรอมันอุ้มรอมันอุ้มอย่าเพิ่งเข้ามารอ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
มันรัดกลุ่มมันรัดกลุ่มไม่ยอมอุ้มฉลาดฉลาด มันจะรอมันจะล่อมึงอ่ะมันไม่ยอมอุ้มมันดื้อ มา มึงหิวมากเหรอหิวมากก็ไปซื้อข้าวมาแล้วก็ไม่มีอะไรมากซื้อข้าวกินอ้าว
จะบล็อกให้แล้วอ่ะ ขอโทษพี่เคน
ซ้ำตายมันซ้ำตายมันซ้ำตายพยักหน้าด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่
พยักหน้าด้วยไอ้สัตว์
ใช่พยักหน้าด้วย เพื่อนบล็อกแล้ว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  อยากได้คิวหนึ่งก่อนเลยเอาไปก่อนหนึ่งคิว ได้
โอ้โหหนึ่งคิวเลยเหรอพี่อ้าวเพื่อน
ตั้ง3 เครื่องเอเค เสียเวลากูอีก
โอ้โห เพื่อน
ก็เสีย
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง และสองนิ้วโป้ง
กาก
A few moments later.
มาไปประตูมาไปประตูมันเล่นแบบรัดกุมมาไปประตู พี่เคนเชื่อผมลงไปเปิดกล่องเนี้ย
กล่องข้างล่าง
ผมจะได้พยาบาลเลยเดี๋ยวผมเปิดกรอบแป๊บนึง
เนี่ยมึงโป้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดูนะกล่องพยาบาลแน่นอน เนี่ย
นั่นไข่วะเฮีย นั่นไข่วะน่ะกูไปพูดชื่อใครอ่ะณภัทร คุณทวีอ่ะ
กูต้องไปช่วยเพื่อนก่อนวะ หรือฮิวก่อน
นายณภัทร คุณทวีอ่ะไป report มัน เอาตำรวจมาจับมันเลยเนี่ย มันมาหามึงอ่ะ ย่อ
มันไม่น่ารู้นะผมมีกัดปากไอ้เหี้ยมันมา
น่าจะไม่รอดไป ตรงนี้มีไอ้นี่ปะจุกเด็ก
มี
กูว่ามาแล้วกูว่ามา ไอ้เหี้ยเนี่ย ไปช่วย รอดสองปะ
ไม่มีโนวันนะไม่มีโนวันไม่มีโนวัน เพื่อนไปไปเพื่อนไป โอเคเอ้าเฮียมันปล่อยแห่ เชี่ยแล้ว
อยู่ได้ข้างหน้ามี รับไปเลยไม่ต้องรับ
มันยัดมันยัดมันผมมีอีโก้นะผมมีอีโก้ อันแน่ลิกล็อกลิกล็อกลิกล็อกผมมีอีโก้นะผมมีอีโก้
มันทำนั้นใส่กูเหมือนกันนะไอ้คนเนี้ยมันทำนั้นใส่กูเหมือนกัน ยัด
ผมมีอีโก้นะผมมีอีโก้นะผมมีอีโก้นะ เฮ้ยหลุมอยู่นี่
เอาดิเอาดิโดดดิกุญแจดิ
อะไรมากุญแจเขียว
โอ้ย
เกตพลังโหมดเกตพลังโหมด
เอาเราวิ่งไหมมันเห็นทำไมอ่ะ
ไม่มันรู้อยู่แล้วว่าผมอยู่นี่มันเห็นรอยเท้า
เอาหลอนหลอนหลอน หลอนคิดไปเองคิดไปเอง คิดเก่ง
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆโอเคเพื่อนออกไปเลยเพื่อนเพื่อนออกไปเลย เพื่อนรัดกุมหน่อยเพื่อนออกไปเลยเพื่อนเพื่อนต้องรัดกุมนะ
มันเห็นแน่นอนเลยมึงวิ่งเมื่อกี้
ไม่ถ้ามันเป็นสีแดงเงี้ยรอยเท้ามองยากละ
ไม่ออกวะมันเดี๋ยวดูให้
ไอ้เหี้ย
มันไปฮิวอยู่หน้าประตูเตอร์
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าฆาตกรไปไล่มันก็น่าจะออกอ่ะ
5 hours later.
ควายล้มสี่
อ้าวออกได้ปะน่ะ
ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
เรียบร้อย
ล้มแล้วล้มแล้ว
เรียบร้อย
ไม่แทงไม่ติดด้วย
ใช่มันมีแทงหลังเหรอแต่มันแทงไม่ติดเหรอ
ไม่รู้ก็มันเล่นตัวไอ้นี่อ่ะมันเล่นตัวนี้มันเล่น
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นมีแทงหลัง
แทงไม่ติดโชว์โง่ไปอีกหนึ่งสเต็ป เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอ้ยเอ้ยไอเตอร์เมื่อกี้มันมายักหน้าใช่ไหมย่อ
ใช่ใช่ใช่
วัยรุ่นกวนประสาท วัยรุ่นกวนประสาทเมื่อกี้ ต้องไปดูในคลิปเอาไปดูฟุตเอาอ่ะมันพยักหน้าจริงช็อตหนึ่งเราต้องเอาคืนนะอย่าไปยอม การแสดงกับแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าไปยอม
ไม่กล้าออกไปไกลกว่านี้
ลงไปเลยเสียเวลาว่ะ
เออ